หมู่บ้านขุนสมุทรจีน Unseen Thailand ดินแดนกุ้งหอยปูปลา เชื่อศรัทธาศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชาย ยิ้มต้อนรับและทักทายด้วยระบบโฮมสเตย์ แล้วลงเลไปไหว้พระเพื่อขอพรนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ วันนี้กับอีกหนึ่งวันนะครับ กับวันอาทิตย์ที่แสนจะสดใสนะครับ วันนี้เรามาสวัสดีกลางบ่อกลางวังเลยนี่นี่นี่เช่นเคยครับบ้านขุนสมุทรสุดที่รักนะครับ มาซ้ำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี้โอ้โหออกเพื่อนหมด รู้สึกว่าก็วังนี้ก็โอเคอยู่มีตัวแล้วทั้งกระพงกุลูกุเลาก็พอมีนะครับ เดี๋ยว เรามารอลุ้นกันตอนเย็นดีกว่า ว่าจะยังไง พร้อมแล้วครับตอนนี้ คงได้แต่รอ มันจะมาตอนไหนไม่รู้นะครับ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไปไหน นี่ถึงได้หันมาถึงนี่ ครับพี่ อีก เย้ โอ้ยตายกูตาย สำเร็จแล้ว ดู เดี๋ยวจะดูพฤติกรรมกุลาวังนี้กิน ดู มันไม่ได้เอาปากกินนะมันเอาคางกินด้วย โอเคครับไซส์ครึ่งโลพอได้พอได้ เก็บหอมรอมริบ กว่าจะได้แต่ละตัว ขึ้นแล้วเดี๋ยว ปุ๊บโอ้โห เรียบร้อยครับ นี่ ดูพฤติกรรมมานานโอ้โหแบบต้องขึ้นได้เห็นตัวตีใส่ไม่งั้นไม่กัดโอ้โหวันนี้แบบ เอาใจยากมากเราไม่ค่อยมาต้อนรับเลย กว่าจะได้แต่ละแต้มโอเคครับเก็บไปเรื่อยๆโอ้ย วันนี้ก็ แทบจะนั่นตัดด้วย นี่ โอเคครับ สวยงาม ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน รางวัล ของนักตกปลาผู้กล้า ไม่มี อะไรได้มาง่ายได้ ถึงจะตกยังไงก็ไม่ได้แดก โจ้มึง ดูดิ จะใหญ่แค่ไหนวะ น้องดักแอดแอด ตีกันเชียงมาเลย ทำไมเขาได้ตัวใหญ่ๆแล้วได้ตัวแค่นี้วะ เพื่อนเขาได้ตัวโล2 โลแล้วได้ขีด2 ขีดโอ้โหช่างลำเอียงน่าดูแต่ยังไงก็เก็บไว้ก่อน เอานะ ปลาเล็ก สารโอเมก้า3เยอะตัวเล็กๆเงี้ย เนี่ย โอเมก้า3เยอะตัวเล็ก เก็บ บางครั้งหัวใจละหี เหนื่อย ท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียว หนทางยาวไกล หนทางยาวไกล แล้วก็ลากฟีดเลย อะไรวะ เบรกอ่อน กระพงเรา อะไรวะ โอ้โห แม่งพี่กด ไม่ต้องตกวางก็ได้ตกคลองก็เยอะแยะ แต่ตัวใหญ่เก็บไว้ก่อน เอาเก็บหอมรอมริบ เราไม่จำกัดชนิดของปลาถ้าปลาอะไรเราเอาหมด เพื่อยังชีพนะครับเราไม่เน้นที่จะต้องได้กระพงอย่างเดียว ว่ากันไป เธอสวยเธอใส ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไร เวลาฉันอยู่ใกล้เธอ ความคิดที่ฉันจะพูดออกไป จากความในใจที่ฉันจะบอกเธอ แต่ว่าวันนี้ฉันยังไม่ได้เจอ ไม่เห็นหน้าเธอมาตั้งหลายวัน เช้าวันอาทิตย์ที่แสนสดใส เธอมาแล้วไงมาใกล้ตัวฉัน จิตใจของฉันมันเต้นดังลั่น แล้วฉันนั้นจะทำอย่างไร
เธอสวย เธอใส ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไร เวลาฉันอยู่ใกล้เธอ
กว่าจะได้กินขอดุกเลยทักตัวก็พอแล้ววะ วันนี้ อุ้ยโถ่เอ้ยกดแม่งสักกระบวย ไม่ต้องมากินในวังก็ได้ในคลองก็มีอุ้ยอุ้ย แม่ง ดู เฮ้ยคิดว่าปลาดุก เอาเหอะ ไหนๆก็ให้แล้ว ทำลายสมาธิการนอนหมดเลย นี่ออดออดแอติเจต ออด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  แห้งตกใจคิดว่าปลาดุกถูก พี่กดก็ กำลังจะหลับอยู่พอดีเลย การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนก็ทำให้เรามั่นใจ โหดูนะครับวันนี้เหมือนชีพขจรรองเท้ายังไงไม่รู้ดู ตั้งแต่ไอ้หน้าประตูเดินไปท้ายวังนู่นนะ นู่นนู่น รีบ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 นู่นนะ หน้าไปกลับน่าจะประมาณสัก2 โลได้โอ้โหเดินวันนี้เดินจนขาลากเลยเดินจนปวดขาเลยด้วย ก็ไม่ถือว่าไม่ค่อยได้นะครับ วันนี้โอ้โหดู เดินจริงๆเดิน เนี่ยเดินมาถึงหน้าประตูเนี่ย โอ้คงจะต้องยอมครับวันนี้เก็บของก่อน เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูยอด ก็โอเคนะพอดูรวมๆแล้วก็พอมีเสน่ห์นี่ของเฮีย
โคตรเสน่ห์เลย
<laughs> พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆพอได้กันไปทำกับข้าวครับนิดๆหน่อยๆวันนี้ปลา ถือว่าต้อนรับแขกไม่เต็มที่นะครับโอเคพอได้กันนิดๆหน่อยๆ ครับ twin cam 16 วาล์วมาแล้วเห็นทีจะต้องกลับแวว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  นี่ twin cam 16 วาล์ว